พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตอบสนองความต้องการของพระเจ้า และความต้องการในปัจจุบันที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่ 7 โครงร่าง ความจำเป็นที่เราจะต้องตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อจะมีผลผลิตมาจัดแสดงพระคริสต์ในคริสตจักร และมีส่วนที่ล้นเหลือของพระคริสต์นำมายังการประชุมของคริสตจักร เพื่อนมัสการพระเจ้าพระบิดาของเราอย่างเป็นกลุ่มชน ข้อพระคัมภีร์ พระบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 7 ถึง 10 บทที่ 12 ข้อ 6 ถึง 7 ข้อ 11 ถึง 12 ข้อ 18 บทที่ 16 ข้อ 15 ถึง 17 เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 8 โยฮันบทที่ 4 ข้อ 23 ถึง 24 วันจันทร์ โรมัน 1 ในฐานะผู้เชื่อที่อยู่ในพระคริสต์ ซึ่งได้ถูกพระคริสต์นำพาเข้าสู่ตัวของพระองค์เอง ผู้เป็นแผ่นดินงามที่มีแบบเล็งโดยดินแดนคานาอันนั้น เราต้องตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 30 โกโลซายบทที่ 1 ข้อ 12 อาราบิก 1 หลังจากที่ชนชาติอิสราเอลเข้าสู่และถือครองดินแดนคานาอัน และได้รับส่วนแบ่งของพวกเขาแล้ว พวกเขาก็ได้ตรากตรำบนแผ่นดินนั้น พระบัญญัติบทที่ 8 ข้อ 7 ถึง 10 บทที่ 12 ข้อ 6 ถึง 7 ข้อ 11 ถึง 12 ข้อ 18 วงเล็บ 1 การที่พวกเขายินดีที่จะตรากตรำบนแผ่นดินหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่เคร่งเครียด พวกเขาจำต้องตรากตรำและเพาะปลูกอยู่บนแผ่นดินนั้น วงเล็บ 2 นี่คือรูปภาพที่แสดงว่าเราจำต้องขยันตรากตรำบนตัวของพระคริสต์อย่างไร เพื่อเราจะรับสุขความอุดมสมบูรณ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระองค์ เอเฟโซบทที่ 3 ข้อ 8 บทที่ 1 ข้อ 7 บทที่ 2 ข้อ 7 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 58 ฟิลิปปอยบทที่ 3 ข้อ 10 อาราบิก 2 การดำเนินชีวิตของเราหลังจากที่ได้เข้าสู่พระคริสต์ผู้เป็นแผ่นดินงาม คือการดำเนินชีวิตแห่งการตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ โคโลซายบทที่ 1 ข้อ 12 โรมบทที่ 15 ข้อ 16 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 10 วงเล็บ 1 ในฐานะพลไพร่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เราต้องตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ แสวงหาพระคริสต์ และรับสุขพระคริสต์ในทุกสถานการณ์ โกโลไซบทที่ 1 ข้อ 12 บทที่ 3 ข้อ 1 ข้อ 4 ข้อ 10 ถึง 11 วงเล็บ 2 เราอยู่ในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มาก แต่ถ้าเราไม่ตรากตรำบนแผ่นดินนี้ ก็จะไม่มีผลผลิตให้เราได้ประสบการณ์และรับสุข เอเฟโซบทที่ 1 ข้อ 7 บทที่ 2 ข้อ 7 บทที่ 3 ข้อ 8 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 58 สัปดาห์ที่ 7 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โกโลไซบทที่ 1 ข้อ 12 ขอบพระคุณพระบิดา ผู้ทรงทำให้ท่านทั้งหลาย มีคุณสมบัติพอที่จะได้รับส่วนแบ่งด้วยกันกับวิสุทธิชนทั้งหลายในความสว่าง พระบัญญัติบทที่ 12 ข้อ 6 ถึง 7 และท่านทั้งหลายจงนำเครื่องบูชาเผาและสัตวบูชาของท่านไปที่นั่น ทั้งของถวาย1 ใน 10 ท่านทั้งหลายจงรับประทานที่นั่น ต่อพระพักตร์พระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ท่านจงปิติยินดีในบรรดากิจการ ซึ่งมือท่านได้กระทำนั้น ซึ่งพระยะโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ทรงอวยพระพรแก่ท่านทั้งหลาย ความต้องการของเราคือเราต้องเรียนรู้ว่าจะรับสุขและประสบการณ์พระคริสต์อย่างไร พระเจ้าได้ทรงวางเราไว้ในพระคริสต์แล้ว ชนชาติอิสราเอลได้เข้าสู่ดินแดนคานาอัน และแต่ละคนก็ได้รับส่วนแบ่งของดินแดนนั้นแล้ว การที่พวกเขายินดีที่จะตรากตรำบนแผ่นดินนั้นหรือไม่ นั่นเป็นเรื่องที่เคร่งเครียด หากชาวอิสราเอลคนหนึ่งเกียจค้าน และไม่ยอมตื่นขึ้นมาตรากตรำอย่างขยันขันแข็งตั้งแต่เช้าตรู่ ที่ดินของเขาก็จะรกร้างว่างเปล่า และเมื่อถึงสิ้นปี เขาย่อมจะไม่มีผลเก็บเกี่ยว เมื่อถึงช่วงเวลาของเทศกาลเพนเทคอสต์ หรือเทศกาลตั้งทัพอาศัย ในขณะที่คนอื่นไปนมัสการพระเจ้า ด้วยผลผลิตเป็นกอบเป็นกำ เขากลับไปมือเปล่า เขาไม่เพียงไม่มีเครื่องบูชามาถวายแด่พระเจ้าเท่านั้น แต่เขายังต้องอดอยากด้วย ช่างน่าสังเวชยิ่งนัก ในทำนองเดียวกัน ในฐานะผู้เชื่อ เราแต่ละคนล้วนต้องมีส่วนของพระคริสต์ ถ้าเราไม่มาเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในเวลาเช้า อีกทั้งไม่สนทนากับพระองค์ รับสุขพระองค์ หรือประสบการณ์พระองค์ในระหว่างวัน เราก็จะยากจนมาก แต่ถ้าเราขยันมาสามัคคีธรรมกับองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยการรับสุขพระองค์ในเวลาเช้า และประสบการณ์พระองค์ในระหว่างวัน โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราก็จะมีองค์ประกอบของพระคริสต์อยู่ภายในเรา เลือกอ่านข่าวสาร เราทั้งหลายซึ่งเป็นพลไพร่ของพระเจ้า ที่ดำเนินชีวิตอยู่ในพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ควรมีอุตสาหกรรมอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือพระคริสต์ พระคริสต์คืออุตสาหกรรมของเรา เราต้องอุตสาหะตรากตรำบนตัวของพระองค์ ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษา ต้องตระหนักและมีประสบการณ์ว่า กระทั่งในขณะที่ท่านศึกษาเล่าเรียนอยู่นั้น ท่านก็กำลังทำงานอยู่บนตัวของพระคริสต์ด้วย ท่านที่เป็นคนขับรถบรรทุกก็ต้องมองเห็นด้วยว่า การขับรถบรรทุกไม่ใช่อาชีพที่แท้จริงของท่าน ธุรกิจการงานที่แท้จริงของท่านคือพระคริสต์ ท่านต้องทำงานบนตัวของพระองค์อย่างต่อเนื่อง ท่านที่เป็นแม่บ้านต้องรู้ว่า งานที่แท้จริงของท่านไม่ใช่การดูแลบ้านเรือนและครอบครัว แต่เป็นพระคริสต์ ท่านทำงานอยู่บนตัวของพระคริสต์ตลอดเวลาหรือไม่ ท่านหาทางรับสุขและมีประสบการณ์ต่อพระองค์ในทุกสถานการณ์ไหม การดำเนินชีวิตหลังจากที่ได้ครอบครองแผ่นดินงาม เป็นการดำเนินชีวิตที่ตรากตรำบนตัวของพระคริสต์ เรากำลังทำงานเพื่อบริษัทพระคริสต์ และเราก็ผลิตพระคริสต์ออกมาทุกวัน เราคือผู้ปลูกพระคริสต์และผลิตพระคริสต์ เราทำงานอย่างขยันขันแข็งทั้งกลางวันและกลางคืน อยู่ในไร่นาของพระคริสต์ แต่เราก็ทำงานอย่างมีความสุข และงานนี้ก็เป็นการพักสงบสำหรับเรา ลองพิจารณาดูพลไพร่ชาวอิสราเอล หลังจากที่พวกเขาได้ยึดครองแผ่นดินงาม และพวกศัตรูยอมจำนนแล้ว พวกเขาทำอะไรกัน เขาทั้งหลายก็ทำงานอยู่บนแผ่นดินนั้น เขาไถพรวนดิน หว่านเมล็ดพืช รดน้ำพืชผัก บำรุงเถาองุ่น และตัดแต่งต้นไม้ ทั้งหมดนี้เป็นงานที่จำเป็นสำหรับการรับสุขแผ่นดินผืนนั้น นี่คือรูปภาพที่บอกว่า เราควรทำงานอย่างขยันขันแข็งบนตัวของพระคริสต์อย่างไร เพื่อจะได้รับสุขความอุดมสมบูรณ์ที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระองค์ นี่คือธุรกิจของเรา พระคริสต์คืออุตสาหกรรมของเรา เราต้องทำงานบนตัวของพระคริสต์เพื่อก่อกำเนิดผลผลิตแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ เราได้เห็นแล้วว่าแผ่นดินงามนี้อุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆ แต่ถ้าไม่มีการตรากตรำบนแผ่นดินนี้ แล้วจะเกิดผลผลิตความอุดมสมบูรณ์ที่เหลือล้นได้อย่างไร การมีพระคริสต์ที่อุดมสมบูรณ์นี้เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การตรากตรำบนตัวของพระองค์อย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เราต้องไถพรวนพื้นดินฝ่ายวิญญาณของเรา เราต้องหว่านเมล็ดพืชฝ่ายวิญญาณ เราต้องรดน้ำพืชผลฝ่ายวิญญาณ และทั้งหมดต้องทำอยู่ตลอดเวลา พี่น้องหญิงทั้งหลาย เช้าวันนี้ท่านได้อธิษฐานพระคำแล้วหรือยัง พี่น้องชายทั้งหลาย ในวันนี้ท่านได้ติดต่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าสักกี่ครั้ง สถานการณ์ก็เป็นเช่นนี้เอง เราไม่ได้ปลูกพระคริสต์ เรามีแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์มาก แต่เราไม่ทำงาน จึงไม่มีผลผลิต เรามีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ แต่กลับมีผลผลิตน้อยมาก วงเล็บ พระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง หน้า 174 ถึง 177